สวัสดีครับ 385 วันสงครามยูเครน การรบที่ดุเดือดในตอนนี้ก็อยู่ที่เมืองบาร์กมุตมันปริ่มๆนะครับ รัสเซียใกล้จะยึดได้แต่ก็ยังยึดไม่ได้ ยูเครนใกล้จะเสียแต่ก็ยังไม่เสีย มันคาบลูกคาบดอก ครั้นยูเครนจะถอยมันก็ยังไม่น่าถอยนะครับ เพราะรัสเซียก็ยังสูญเสียนี้จำนวนมาก มันน่าจะสู้ต่อได้ ส่วนรัสเซียถอยไม่ได้มาถึงขนาดนี้แล้ว ล่าสุดประธานาธิบดีของยูเครนกล่าวว่ากองบัญชาการสูงสุดของยูเครนมีความเห็นเป็นเอกฉันท์หลังจากที่ประชุมกันแล้วนะครับให้กองทัพยูเครนสู้ต่อในเมืองบาร์กมุตจุดประสงค์ก็คือสร้างความเสียหายมากสุดให้กับรัสเซียแน่นอนว่ามันมีความเสี่ยงนะครับแต่มันเป็นการตัดสินใจของยูเครนอันนี้หลายคนนึกถึงสมรภูมิในโรงงานเหล็กอาซอฟสตาลที่รัสเซียนี่ปิดล้อมได้จนกองพันอาซอฟนี่ต้องยอมจำนนไปนะครับคราวนี้มาบาร์กมุตซึ่งกำลังส่วนหนึ่งเป็นกองพันอาซอฟประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยนี้หรือไม่ ซึ่งเอาจริงลักษณะภูมิศาสตร์ของบาร์กมุตมันต่างจากโรงงานเหล็กเยอะไม่เหมือนกันนะครับและรัสเซียยิงสนับสนุนจากทะเลนี่ไม่ได้แม้ว่าจะมีข่าวว่ารัสเซียนี่ปิดล้อมจนเหลือแค่เส้นทางเดียวเท่านั้นที่ยูเครนนี่จะใช้ได้แต่มันก็ไม่ง่ายนะครับที่รัสเซียจะบุกยึดบาร์กมุตได้ทหารแวกเนอร์เอากำลังมาละลายที่บาร์กมุตนี่จำนวนมากในขณะเดียวกันนะครับยูเครนก็สูญเสียเยอะเช่นกันถ้าเราดูจากแผนที่กราฟิกดูเหมือนว่ารัสเซียเนี่ยจะล้อมเป็นรูปเกือกม้าตามตำราพิชัยสงครามแต่มันเป็นการทำภาพให้เข้าใจนี้เท่านั้นจริงๆพื้นที่เมืองบาร์กมุตนี่ยังเปิดโล่งอีกเยอะนะครับ ลักษณะการต่อสู้ที่เมืองบาร์กมุตรัสเซียจะค่อยๆขยับเข้ามาเป็นหน่วยเล็กๆ50คนบ้าง100คนบ้างเข้ามาปะทะหรือว่าพยายามครองพื้นที่ยูเครนตรวจพบก็จะส่งกำลังนี้เข้าปะทะยิงปืนใหญ่สกัดบ้างใช้โดรนนี้หย่อนอาวุธบ้างรัสเซียก็พ่ายแพ้กลับไปที่มั่นใหญ่แล้วก็จะส่งกำลังเข้ามาใหม่เป็นกลุ่มเล็กๆยูเครนก็สกัดอยู่แบบนั้นรัสเซียจะแทรกซึมเข้ามาอยู่ตามบ้านเรือนของประชาชนนะครับหรือว่ามีการขุดหลุมเพาะบางทียูเครนเนี่ยก็ใช้รถหุ้มเกราะเข้าไปจัดการอยู่แบบนี้ก็ดันกันไปแล้วก็ดันกันมานอกจากยูเครนจะรออาวุธแล้วทหารแวกเนอร์ก็รออาวุธนี้เช่นกันนะครับก็เลยคากันอยู่แบบนั้นยูเครนจะถอยก็เสียโอกาสมันก็ยังสู้ได้ก็เลยตัดสินใจสู้ต่อไม่ถอนกำลังนะครับ หน่วยข่าวกรองของอังกฤษกล่าวว่าตอนนี้รัสเซียนี่ขาดแคลนกระสุนปืนใหญ่ในหลายพื้นที่ในแนวหน้ามีการปันส่วนกระสุนกันทำให้การใช้ปืนใหญ่นี้น้อยลงซึ่งเรื่องกระสุนปืนใหญ่มีข่าวมานานแล้วนะครับและรัสเซียใช้ปืนใหญ่นี้น้อยลงจริงส่วนรัฐมนตรีกลาโหมของรัสเซียอย่างเซอร์เกย์ซอยกูอันนี้สั่งให้บริษัทผู้ผลิตอาวุธในรัสเซียผลิตขีปนาวุธความแม่นยำสูงนี้เป็น2เท่าเพราะว่าขีปนาวุธของรัสเซียนี่เหลือน้อยแล้วเรื่องขีปนาวุธของรัสเซียนะครับอันนี้มีคนหลายคนนี้สงสัยว่าถ้าขีปนาวุธของรัสเซียมีความแม่นยำจริงทำไมไม่เอาไปยิงใส่ที่มั่นทางการทหารของยูเครนโดยเฉพาะในเมืองบาร์กมุตซึ่งรัสเซียรู้พิกัดนี้อยู่แล้วนะครับมันจะมีประโยชน์ในการยึดพื้นที่นี้มากกว่าเอาขีปนาวุธนี้ไปยิงใส่ชาวบ้านแบบมั่วๆแบบนั้นซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ารัสเซียนี่คิดอย่างไรแต่ว่าที่แน่ๆนะครับถ้ารัสเซียนี่ทำได้ทำไปแล้วละครับแต่ว่ามันทำไม่ได้ก็ยิงขีปนาวุธใส่ชาวบ้านนี้ไปวันๆหวังว่ายูเครนจะยอมแพ้นะครับ สิ่งที่ยูเครนอยากได้มากสุดก็คือเครื่องบินนะครับ ล่าสุดนายกรัฐมนตรีของโปแลนด์นี่กล่าวว่า สามารถจัดหาเครื่องบิน mig-29 ให้กับยูเครนได้ภายใน 4-6 สัปดาห์ ซึ่งก็จะมาพร้อมๆกับรถถัง เรื่องนี้ก็น่าสนใจนะครับ เพราะเรื่อง mig-29 กับยูเครนนี่มีข่าวมานานแล้ว และแอดมินเชื่อว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมีการอัปเกรด mig-29 ในโปแลนด์นี่รอแล้ว และนักบินยูเครนอาจได้ไปฝึกใช้อาวุธใหม่ของ mig-29 แล้ว เพราะยูเครนกับโปแลนด์นี่อยู่ติดกันนะครับ นั่นอาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยส่ง JDAM ให้กับยูเครนในแบบล่วงหน้า เพราะว่าต้องการให้ mig-29 มาแบก JDAM ตั้งแต่แรกนี่อยู่แล้วนะครับ อีกเดือนกว่าๆเราต้องคอยดูว่ายูเครนเนี่ยจะต้านรัสเซียในเมืองบาร์กมุตได้จน mig-29 ในมายูเครนหรือเปล่า ถ้าได้ก็จะเป็นงานหนักของรัสเซีย ซึ่งการส่ง mig-29 ของโปแลนด์ให้กับยูเครนเนี่ยสหรัฐอเมริกานี้รับรองโปแลนด์แล้วนะครับ อันนี้หมายความว่าสหรัฐอเมริกานี้เห็นด้วย และสหรัฐอเมริกาต้องจัดหาเครื่องบินมาทดแทนให้กับโปแลนด์ ซึ่งก็เป็นโอกาสของโปแลนด์นะครับที่จะได้เครื่องบินจากสหรัฐอเมริกา มันมีแต่คุ้มกับคุ้ม และรถถังก็เช่นกันนะครับ โปแลนด์นี่ส่งรถถัง PT-91 ให้กับยูเครนแลกกับการได้เอปามจากสหรัฐอเมริกา จากสงครามยูเครนในครั้งนี้ทำให้โปแลนด์นี่แข็งแกร่งขึ้นมาเป็นอย่างมาก เราต้องรอดูว่า mig-29 จะเข้ามาพลิกเกมในยูเครนนี้ได้หรือไม่ ส่วนโปแลนด์พลิกชีวิตของตัวเองไปแล้วนะครับ